สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ One Day with Kevin นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามจั่วหัวเรื่องเลย ผมจะมาเปิดรายได้นะครับของลูกเรือสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ประจำปี 2023 มาดูกันว่าเงินเดือนของเราเนี่ยมันยังถึงแสนอยู่หรือเปล่า หรืออาชีพเนี้ยมันยังน่าทำอยู่ไหมนะครับ บอกก่อนว่าลูกเรือเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 ตำแหน่งที่บินอยู่บนเครื่องเนี่ยนะครับก็คือ ลูกเรือ F2 F2 ก็คือลูกเรือที่ทำหน้าที่ใน Economy Class นะครับผม แล้วก็จะมาเป็นลูกเรือ F1 F1 ก็คือตำแหน่งของ Business Class แล้วก็จะมีหัวหน้านะครับคือ CS CS ก็คือหัวหน้า All in Charge ใน Economy แล้วก็ CSD หัวหน้า All in Charge ใน Business Class และ Economy ต้องบอกก่อนว่าเงินเดือนของลูกเรือเนี่ย ยังไงอ่ะโดยมาตรฐานอ่ะถึงแสนแน่นอน แต่จะแสนมากแสนน้อยแสนสาหัสหรือแสนอะไรยังไงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ 3 ปัจจัยใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับก็คือ Basic Salary หรือคือฐานเงินเดือนของลูกเรือเองนะครับ หมายความว่าเดือนนี้จะบินไม่บินอะยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ฐานเงินเดือนของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีgap ที่มันจะต่างกันไปนะฮะ แต่ทีเนี้ยถ้าเริ่มต้นพูดถึงการเริ่มต้นที่ว่าเข้ามาจอยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 3,600 กาตาเรียลนะครับ แต่เมื่อผ่าน probation ไปแล้วเนี่ยเงินเดือนมันจะขยับเป็น 4,200 กาตาเรียล ซึ่งพอเราทำงานครบปีเนี่ยเราก็จะได้ฐานเงินเดือนก็จะขยับขึ้นมานะครับ ปีละประมาณ 100 เรียล พอเราพูดถึงฐานเงินเดือนไปแล้วนะครับ ค่าต่อไปก็คือจะเป็น flying hour หรือค่าชั่วโมงบินนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับตารางบินของแต่ละเดือนของเรา แต่โดยเฉลี่ยแล้วลูกเรือเนี่ยจะได้บินประมาณ 100 ชั่วโมงนะครับ อาจจะมี 80 90 หรืออาจจะเกินร้อยอันนี้แล้วแต่เดือนว่าเรา bid destination หรือเราได้ destination อะไรเข้าไปนะครับ โดยที่ค่าชั่วโมงบินเนี่ยจะอยู่เฉลี่ยที่ประมาณชั่วโมงละ 500 บาท อย่างของผมเนี่ยผมทำงานใน business class ตอนนี้ชั่วโมงบินจะเป็นประมาณ 550 บาทต่อชั่วโมง ส่วนข้อที่ 3 นะครับผมก็คือ meal allowance ก็คือค่าอาหารนั่นเองเอาง่ายๆ ต้องอธิบายก่อนว่า flight บินของเราอ่ะมันจะแบ่งออกเป็น 2 แบบ อันที่ 1เขาเรียกว่า turnaround turnaround ก็คือว่าบินไปบินกลับภายในวันเดียว ไม่ได้ไปนอนค้างคืน และอันที่ 2 ก็คือ layover ก็คือว่าบินไปลง destination นั้นแล้วก็มีการนอนค้างคืน ซึ่งเมื่อเรานอนค้างคืนเนี่ยเราจะได้ meal allowance ตรงนี้มาสำหรับค่าอาหารเช้าเที่ยงเย็นเขาก็จะแบ่งออกมาแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับ destination ที่เราไปขึ้นอยู่กับค่าครองชีพของแต่ละประเทศ เช่นว่าถ้าเราบินไปจากโดฮาบินไปเมืองไทยนะครับผม allowance มันอาจจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ประมาณนี้ แต่ถ้าเราบินไปแถบสแกนดิเนเวียนไปโคเปนเฮเกนหรือว่าเราไปอเมริกาหรือไปแถบยุโรปเนี่ยค่าครองชีพมันก็จะสูงขึ้นไปต่างกันออกไป อาจจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 2,000 หรืออะไรแล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเงินเดือนของแต่ละเดือนของลูกเรือเนี่ยมันจะ variance มันจะแตกต่างออกไปเลย แล้วแต่ว่าเราจะได้route บินไหนอะไรยังไง แต่โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ Allowance เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเดือนละประมาณ 10,000 ถึง 30,000 อย่างเดือนเนี้ยที่ผมได้อะ allowance ผมอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถ้ามารวม 3 ค่าแล้วนะครับผมฐานเงินเดือนตอนเนี้ยผมอยู่ที่ประมาณ 45,000 บวกกับค่าชั่วโมงบินถ้าตีเฉลี่ยเนาะเพราะก็เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ100ชั่วโมงมันก็จะเป็น 55,000 เพราะฉะนั้นตอนนี้ 55,000 บวก 45,000 ก็กลายเป็น 100,000 แล้ว บวกกับ allowance ที่ผมได้ในเดือนนี้นะครับผมก็อีก 30,000 เพราะฉะนั้นเดือนนี้ผมก็ได้รับไปประมาณ 130,000 แต่ข้อดีอย่างหนึ่งของการทำสายการบินตะวันออกกลาง ก็คือว่า tax หรือภาษีเราไม่เสีย
What? What the?
เพราะฉะนั้นเงินเดือนที่เราได้เนี่ยคือได้เน็ตๆเลย โดยไม่ต้องหักอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างสำหรับการทำงาน ถ้าสมมติเราเป็นลูกเรืออยู่ที่เมืองไทยหรือเราทำงานอยู่ที่เมืองไทยเนาะมันก็ การหักภาษีเงินเดือนมันก็จะหักไปตาม level step ว่ารายได้ income เราเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า rate เงินของกาตาร์เนี่ยมัน fix rate กับค่าเงิน USD นะครับหรือ US ดอลลาร์อยู่ที่ 3.65 กาตาร์เรียลเท่ากับ 1 US ดอลลาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเรือส่วนใหญ่อะครับเวลาได้เงินมาเราอะจะแลกเงินเป็น USD ก่อนแล้วเราก็จะเก็บเอาไว้ แล้วก็แบ่งบางส่วนเอาไว้ใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรอ rate เงินของ US ดอลลาร์ถ้าเดือนไหนที่ rate เงินมันขึ้นสัก 3 4 3 5 3 6 อะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเราก็จะเอาไปแลก แต่ถ้าเดือนไหนอ่ะเงิน rate มันต่ำลงอ่ะเราก็จะเก็บเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเดือนของลูกเรือของแต่ละเดือนอ่ะมันจะค่อนข้างแตกต่างกันไปนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ทางสายการบินเนี่ยเขาจะมี accommodation ให้ลูกเรืออยู่ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราจะไม่เสียค่า accommodation ใด ๆ ทั้งสิ้นเลย ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่เสีย รถรับส่งเวลาไปทำงานก็มีให้นะครับ แล้วรวมไปถึงยูนิฟอร์ม อย่างที่ผมรู้ว่าของเพื่อนอ่ะที่เป็นสายไทยอ่ะเขาจะต้องไปเสียค่ายูนิฟอร์มในการซักแห้งหรืออะไรเองต่างๆนะครับ แต่ของกาตาร์ก็คือ service ให้หมดเลยทุกอย่าง เพราะฉะนั้นหมายความว่าเงินเดือนที่เราได้มาทั้งหมดน่ะ มันเป็นเงินเน็ตๆสำหรับตัวเราเองที่เราจะไปใช้อะไรก็แล้วแต่เราเลย เราจะไม่โดนหักใดๆทั้งสิ้น ถ้าใครที่ทำงานในสายการบินที่เมืองไทยอ่ะต้องอย่าลืมว่าในการเดินทางเอ่ยค่าที่พักเอ่ยถ้าเราไม่ใช่คนที่อยู่กรุงเทพอะเนาะสมมติสายการบินส่วนใหญ่มัน base ที่กรุงเทพ <coughs> เราก็ต้องมีค่าเช่าคอนโด มีค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่าซักยูนิฟอร์ม ค่าเดินทางอะไรต่างๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งให้เรามาลองเปรียบเทียบดูว่าเฮ้ย มันจะคุ้มไหมถ้าเราจะมาอยู่ที่ต่างประเทศ ส่วนในเรื่องของ accommodation เนี่ยบอกคือห้องพักอ่ะมันดีครับผมมันดีมากเลย มันจะมีทั้งแบบว่าอยู่กัน 2 คน หรืออยู่กัน 3 คนนะครับผมซึ่งแต่ว่าห้องนอนของทุกคนน่ะจะแยกกันหมดเลย อย่างเช่นตัวผมอ่ะผมจะอยู่แบบ อยู่กัน 2 คนนะครับผม ซึ่งเราจะแยกกันทั้งห้องน้ำและก็ตู้เย็น เราก็จะมีความเป็นส่วนตัว สิ่งที่เราจะแชร์ก็จะมีแชร์แค่ common area ก็คือห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องครัวเท่านั้นเอง ใน accommodation เราเองอ่ะมีจิมแล้วก็มีสระว่ายน้ำแต่ว่าอันเนี้ยมันแล้วแต่ เพราะว่าลูกเรือมีประมาณ 14,000 คนเอาพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นอ่ะ accommodation แต่ละที่อ่ะมันก็จะแตกต่างกันไป บางที่ใหญ่บางที่เล็ก ส่วนของผมเองเนี่ย คือไซส์โอเคเลย ไม่แย่นะครับ ห้องน่าจะอยู่ที่ประมาณแบบ น่าจะประมาณ 65-70 ตารางเมตรอะฮะ เออเป็นห้อง proper ห้องนอนหนึ่งเลยอะแล้วนอกจากนี้นะครับสำหรับลูกเรือที่ new joiner นะครับผมทางบริษัทเนี่ยก็จะมี welcome bonus ให้อีก 2,000 กาตาเรียลหรือประมาณ 18,000 คร่าวๆ เพื่อที่ว่าให้เราจะเอามาใช้ในเดือนแรกนะก่อนที่เราจะได้เริ่มบิน ก่อนที่เราจะมีเงินเดือน <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง benefit เล็กๆ น้อยๆ นะครับผมที่จะช่วยให้ลูกเรือได้สามารถ survive ไปได้นะครับ พอมาถึงจุดนี้แล้วผมว่าผมน่าจะตอบคำถามของเพื่อนๆ หลายๆ คนได้แล้วนะครับว่า เงินเดือนของลูกเรือเนี่ยมันถึงแสนไหม <laughs> แต่ว่าอย่างที่บอกว่า จะแสนมากแสนน้อยอะไรไงเนี่ยมันแล้วแต่ destination แล้วแต่ route บินของเรานะครับ เพราะว่าเราอ่ะสามารถ request flight ได้ว่าเราอยากจะไปบินที่ไหนในเดือนเดือนหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ต้องแลกมาด้วยความแตกต่าง เช่นว่าชั่วโมงบินที่ต่างกัน หรือว่า allowance ที่ต่างกัน อย่างพอลูกเรือพอมันบินมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะครับ มันจะมีความต้องการที่มันแตกต่างกันไป บางคนโอเค ฉันต้องการ save เงิน ฉันต้องการได้เงินเยอะเขาก็จะบิน flight แบบเช่นว่าไปอเมริกา ไปยุโรปอะไรประมาณนี้สำหรับบางคนที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องการ experience เราต้องการไปประเทศที่แบบว่าเราไม่เคยไป หรือว่าเป็นประเทศที่ว่าเราฝันว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราอยากจะไป บางทีมันอาจจะไม่ได้มี allowance ที่มันสูงมากนะครับ แต่ว่าเราได้ไปเที่ยวอะไรประมาณนี้มันก็เลยจะขึ้นอยู่กับตัวบุคคลว่าเราอยากจะได้อะไรนั่นเองนะครับ แต่นอกจากเงินเดือนแล้วนะครับ ผมยังมีอีก 5 benefits ที่หลายคนยังไม่เคยรู้ ซึ่งผมจะมาแชร์กันให้ฟังในคลิปหน้านะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากจะรู้ว่าอยากจะไขข้อสงสัย สามารถพิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ผมจะเอามาตอบคำถามในคลิปหน้าให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้กันนะส่วนในตัวของผมเองเนี่ย ผมบินมานี่ก็เข้าปีที่ 8 แล้วนะครับผมแต่ว่าทุกวันผมยังมีความสุขในการที่ไปบินในการที่ได้ไปเจอโลก ผมบอกเลยว่า มันเป็นประสบการณ์ที่มันดีมากๆตลอด 8 ปีที่ผ่านมา ผมได้เจอเพื่อนใหม่เยอะมาก อันเนี้ยสำหรับตัวผมคือสิ่งที่สำคัญมาก เพื่อนสนิทผมนะครับอยู่ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเอง ชาวต่างชาติเอง แล้วมันก็เลยถึงบอกว่าในแต่ละเดือนบางครั้งอ่ะผมบิด flight บินอ่ะเพราะว่าผมอยากจะไปเจอเพื่อน แบบไม่ได้เจอกันนานเพื่อจะไป catch up เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่า opportunity ต่างๆอ่ะมันมีมากมาย มันทำให้เราสามารถ reach ไปถึงในสิ่งอื่นใน goal อื่นที่เรามีอยู่ในใจนะครับผมด้วยอาชีพที่เราทำอยู่ในตอนนี้นั่นเอง โอเค ส่วนในคลิปหน้านะครับผมจะมาบอกอีก 5 Benefit สุดปังนะครับผมที่ผมว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้สำหรับสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ที่ให้กับลูกเรือสำหรับให้เพื่อนๆนะครับผมไว้ใช้ประกอบการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราควรจะมาสมัครสายนี้กันดีหรือเปล่านะครับ ไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ One Day with Kevin ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับจ้าแม่ อะไร ฮะ อ้าวโอเค ไปละ บ๊ายบาย